ซีรีส์รู้ไว้ประกันสังคม ผมทำงานเดือนละ 30,000 บาท ทำมา 22 ปี ลาออกไปทำอาชีพอิสระได้รับเงินบำนาญ 1,100 บาท เดี๋ยวเรามาดูกันฝากกดไลค์ กด Subscribe คอมเมนต์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ มานะครับ ขออ่านนะครับ ผมทำงานเดือนละ 30,000 บาทนะครับทำมา 22 ปี ลาออกไปทำอาชีพอิสระ ปัจจุบันรับเดือนละ 1,100 บาทนะครับ ประกันสังคมจุดๆๆไม่แจ้งผู้ประกันตนถึงข้อดีข้อเสียของการเปลี่ยนจากมาตรา 33 เป็นมาตรา 39 เลย ต้องบอกว่าเหลี่ยมจัดมากนะครับ ผู้ประกันตนไม่รู้รายละเอียดทั้งหมดของเงื่อนไขหลอกนะครับ แทนที่จะแจ้งเงียบกับเงียบเงียบนะครับ ช้ำใจทุกวันนี้ อันนี้คือประสบการณ์ตรงนะครับ ซึ่งจะเป็นจริงหรือไม่จริงนะครับ อันนี้ทางแอดมินไม่ทราบได้ทางแอดมินเพียงแค่นำความคิดความเห็นและสารนะครับของผู้ประกันตนมาบอกกล่าวแค่นั้นเอง แต่ถามว่ามันเกิดขึ้นได้จริงหรือเปล่า ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่ามันเกิดขึ้นได้จริงนะครับ มันเกิดขึ้นได้จริงนะ มีโอกาสได้จริงตามนี้นะ เพราะว่ามาตรา 39 นะครับ อย่างที่เราบอกกันหลาย ๆ คลิปวิดีโอเลย คือมาตรา 39 ใช้ฐานเงินสมทบนะครับ 4,800 บาทนะครับ ฐานเดียวเท่านั้นนะ ฐานเดียว เพราะนั้น 4,800 บาทเนี่ยนะครับ มันมีผลกระทบในการส่งประกันสังคมอยู่แล้วนะครับ ด้วยเพราะฐานเงินสมทบนะครับ มันน้อยลง แล้วพอ ไปคำนวณนะครับประกันสังคมนะ ต่อให้เราส่งมาเยอะเนี่ยนะครับ แต่ฐานน้อยนะครับ ส่งผลให้บำนาญที่จะได้รับมันก็น้อยลงตามไปนั่นเอง เพราะพอบำนาญที่ได้รับน้อยลงนะครับ เราก็อยู่ไม่ได้นะ เราก็อยู่ไม่ได้ เราก็ไม่สามารถที่จะ พึ่งพิงนะครับ เงินบำนาญนี้ได้นะ อีกต่อไป1,000 กว่าบาทเนี่ยมันไม่พอกินจริงๆนะครับ มันไม่พอกินจริงๆ เพราะฉะนั้นสิ่งสำคัญสำหรับ ที่จะปรับเปลี่ยนได้เห็นได้ชัด แล้วก็น่าจะเป็นประโยชน์กับผู้ประกันตนมากที่สุดคือ เปลี่ยนวิธีการคำนวณตัวฐานเงินสมทบ 60 เดือนสุดท้ายนะครับ ให้เป็นฐาน เงินสมทบสูงที่สุดของ 60 เดือนสุดท้ายแบบนี้มันก็จะทำให้เอาฐานมาตรา 33 ที่เคยส่งมาคำนวณแทนมาตรา 39 นะครับ มันก็ช่วย แก้ไขประเด็นนี้ได้นะครับ แก้ไข เรื่องคนที่ได้บำนาญนะครับที่น้อยกว่าที่ควรจะเป็น เพราะหลายท่านนะครับเกิดขึ้นเหมือนกับ ผู้ประกันตนท่านนี้ที่แชร์มาก็คือ 1 ทำงานมาตรา 33 อยู่นะครับทำไปเรื่อยๆเลยหลายสิบปี แล้วมันมีช่วงจังหวะหนึ่งที่ เรานะอาจจะมีช่องทางอยากจะไปประกอบอาชีพอิสระนะครับ นะไปประกอบอาชีพอื่นๆที่ไม่ได้เข้าอยู่ในระบบของเอกชนนะครับในภาคเอกชน นะครับ ก็ ลองไปนะประกอบอาชีพอื่นคราวนี้พอลองไปประกอบอาชีพอื่นในระหว่างที่ออก6เดือนเนี่ย นะครับ พวกเขาเหล่านั้นนะก็มองว่าเฮ้ยการต่อประกันสังคมเพื่อไม่ให้ประกันสังคมนะครับมันหลุดน่าจะเป็นเรื่องที่ดีกว่าไม่ต่อนะครับ เขาจึงเลือกที่จะต่อมาตรา39นะครับคือประกันตน ภาคผู้ประกันสังคมภาคสมัครใจนะครับภาคสมัครใจ ต่อมาตรา39ไปเรื่อยๆนะครับพอไปยื่นบำนาญเอ้าดันได้น้อยซะอีกกลับกลายเป็นถ้าใครไม่ต่อมาตรา39จะได้บำนาญนะครับที่อยู่ในฐานมาตรา33นะครับกลับได้เยอะขึ้นนะครับมันก็เลยดูกลับกัน นะดูกลับกันซึ่งอย่างน้อยๆถ้าไม่เปลี่ยนวิธีการคิดเนี่ยอาจจะต้องประชาสัมพันธ์ในประเด็นนี้กันบ่อยๆเพราะว่าการประชาสัมพันธ์จะทำให้ผู้ประกันตนได้มีสิทธิ์ที่จะเลือกนะครับโดยมีสิทธิ์ที่จะรู้ข้อมูลทั้งหมดอย่างครอบคลุมแล้วก็เลือกได้ว่า เราจะเลือกต่อมาตรา39นะครับหรือไม่นะครับจะเลือกต่อหรือไม่ต่อดีเพราะบางคนเนี่ย การต่อมาตรา39คืออยากจะใช้สิทธิ์ประกันสังคมนะครับ แทนตัว สิทธิ์อื่นๆนะเขาก็จึงเลือกต่อมาตรา39นะอยากจะต่อเพื่อใช้สิทธิ์ ต่างๆและมองว่า เฮ้ยมาตรา39มันก็มี6สิทธิ์ ต่อเนื่องจากมาตรา33ก็คงคิดว่าบำนาญที่จะได้รับมันน่าจะได้ไม่ทิ้งห่างกัน แต่พอได้จริงมันทิ้งห่างจากมาตรา33ค่อนข้างเยอะ นะครับนี่ก็เป็นประเด็นหนึ่งนะครับลองดูนะครับสามารถแชร์ประสบการณ์ประกันสังคมมาได้เลยนะครับประสบการณ์คุณจะเป็นแบบไหนอย่างไรนะครับแชร์กันเข้ามาได้ฝากกดไลค์กด Subscribe ด้วยครับก่อนจากกันนะครับขอเอาเรื่องราวเตือนภัยนะครับจากธนาคารแห่งประเทศไทยนะครับมาเตือนทุกท่านกันก่อนนะครับเรื่องนะที่จะเตือนก็คือเงินก้อนสุดท้ายในชีวิตคิดให้ดีก่อนเชื่อใครนะครับเงินเราเก็บหอมรอมริบมานะครับตั้งนานนมนะแล้ววันวันหนึ่งมีโจรที่ไหนมาก็ไม่รู้แอบอ้างนู่นอ้างนี่ว่าเรานะครับ ว่าเราฟอกเงินว่าเราโกงนู่นโกงนี่ทั้งที่เราเองก็ไม่ได้โกงไม่ได้อะไรนะครับอย่าเผลอตกใจนะพวกนี้มันจะพยายามหาสาเหตุหาเหตุผลให้เราตกใจมีหมายศาลปลอมมีรายละเอียดนะครับเอกสารราชการปลอมนะครับแล้วก็ส่งมาให้คุณทางไลน์หรืออะไรนะครับอันดับแรกโทรมาก่อนนะพยายามนะครับตั้งสติให้ดีนะครับอย่าเพิ่งเชื่อในสิ่งที่คนเหล่านั้นนะครับพยายามแอบอ้างไม่เชื่อนะครับแล้วถ้ามันให้โหลดอะไรไม่โหลดนะครับถ้ามันให้คลิกลิงก์คลิกเว็บไซต์อะไรไม่คลิกนะครับ ไม่ว่า มันจะกล่าวหาอะไรก็ตามนะครับให้ตั้งสตินะครับแล้ววางสายหรือปรึกษาลูกๆหลานๆคนรอบข้างนะครับ จำเอาไว้ว่านะครับเรื่องพวกนี้เป็นมุกที่ใช้กันมานานนะไม่ว่าจะเป็นบัญชีคุณพัวพันยาเสพติดนะครับต้องโอนเงินมาตรวจสอบด่วนนะครับหรือลงทุนกับเราได้ผลตอบแทนสูงนะครับไม่เชื่อไม่คลิกไม่โอนไม่โลภนะครับคุณก็จะปลอดภัยจากภัยเหล่านี้นั่นเองนะครับ อีกเรื่องหนึ่งนะครับการจัดการบัญชีม้าหรือบัญชีต้องสงสัยนะครับเมื่อมีใครมาแอบอ้างว่าคุณเป็นบัญชีต้องสงสัยนะครับให้คุณโอนเงินมาตรวจสอบเราทุกยอดนะครับมีเงินเท่าไหร่โอนมาให้หมดนะครับอย่าเชื่ออย่าโอนเด็ดขาดนะครับเพราะพวกนี้มันเป็นมุกของมิจฉาชีพที่พยายามหลอกเอาเงินคุณนะครับเอาเงินคุณไป เพื่อที่จะ ดูดเงินคุณทั้งชีวิตที่คุณเก็บมาทั้งหมดเพราะนั้นไม่เชื่อนะครับไม่โอนเด็ดขาดนะครับ อย่าหาทำนะครับถ้าใครไม่อยากเสี่ยงโดนแอปดูดเงินนะครับเมื่อมิจฉาชีพพยายามปลอมแปลงนะครับอ้าง นู่นอ้างนี่อ้างว่ามาจากเว็บไซต์นู่นเว็บไซต์นี่อ้างมาจากเว็บธนาคารบ้างอะไรบ้างนะครับ อย่าโหลดเด็ดขาดให้โหลดแอปนอกให้คลิกลิงก์นะครับพยายามอย่าโหลดอย่า add ไลน์คนที่ไม่รู้จักแม้มันจะมีโปรไฟล์หน้าตานะครับ ขนาดไหนก็อย่านะครับอย่าสแกนใบหน้าสงสัยให้โทรตามหน่วยงานเบอร์ตามหน่วยงานที่ถูกต้องเท่านั้นนะครับปรึกษาญาติปรึกษาพี่น้องนะครับปรึกษาลูกก่อนนะอย่าทำตาม